ก็ไม่รู้สินะบอกแล้วใช่ไหมไม่จำเป็นอย่าหันมา ช่วยระวังอีกนิดอย่าทำให้คิดอย่ามายืนให้จ้องตาทำหน้าเซ็งเซ็งซึมซึมเข้าไว้ไม่เอาอย่ายิ้มเลยทำตัวสมสมนะเป็นมึงไม่ห้ามทำสดใสเลย
เบื่อนะทำอะไรทำไมไม่ดูหน้าเนี่ยสิทำคนอื่นก็แทบจะเป็นบ้าจะเดินไปไหนได้ยินแต่เสียงตะโกนว่าโอปป้าเห็นคนจะตายเอาดูสิครับไม่ไว้ชีวิตอีกแต่ฉันน่ะเปล่านะไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดเธอชอบใครสักคนหรอบอกเลยว่าฉันไม่ยึดติดแต่ที่ต่อคิวกับเขาก็แค่เหงาก็เลยมาใช้สิทธิ์ผิดตรงไหนดูยังไงก็ไม่ผิด
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไง อย่างเธอน่ะเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยิ้มให้ใจยังหล่อเลยอยากบอกว่าคนตรงหน้าเธอเขาแอบชอบเธอตรงหัวใจ แต่เธอมีที่กว้างๆเลยอยากไปนั่งใกล้ๆตกหลุมรักลงไปอย่างไม่เคย ก็ไม่รู้สินะเรื่องเธอกับฉันจะตอบเธอแบบไหนดีก็มีความรักเก็บเป็นความลับเก็บมาตั้งหลายปีแล้วเธอจะรู้ว่าคนอย่างฉันนั้นมันไม่เหมือนใคร ไม่ค่อยได้รักแต่ถ้ารักแล้วต้องรักหมดหัวใจ
เบื่อนะทำอะไรทำไมไม่ดูหน้าเนี่ยสิทำคนอื่นก็แทบจะเป็นบ้าจะเดินไปไหนได้ยินแต่เสียงตะโกนว่าโอปป้าเห็นคนจะตายเอาดูสิครับไม่ไว้ชีวิตอีกแต่ฉันน่ะเปล่านะไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดเธอชอบใครสักคนหรอบอกเลยว่าฉันไม่ยึดติดแต่ที่ต่อคิวกับเขาก็แค่เหงาก็เลยมาใช้สิทธิ์ผิดตรงไหนดูยังไงก็ไม่ผิด
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไง อย่างเธอน่ะเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยิ้มให้ใจยังหล่อเลยอยากบอกว่าคนตรงหน้าเธอเขาแอบชอบเธอตรงหัวใจ แต่เธอมีที่กว้างๆเลยอยากมานั่งใกล้ๆตกหลุมรักลงไปอย่างไม่เค
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไง
ย
อย่างเธอน่ะเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยิ้มให้ใจยังหล่อเลย
อยากบอกว่าคนตรงหน้าเธอเขาแอบชอบเธอตรงหัวใจ ถ้าเธอมีที่กว้างๆเลยอยากไปนั่งใกล้ๆตกหลุมรักลงไปอย่างไม่เคย